การน้อมใจเพื่อตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ เมื่อภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มีดังนี้ ภิกขุนั้นพึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มีดังนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้อย่างไรพระเจ้าข้า ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัปปบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัปปบุรุษ ย่อมตามเห็นรูปโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนมีรูป ย่อมเห็นรูปในตน ย่อมเห็นตนในรูป ย่อมตามเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนมีเวทนา ย่อมเห็นเวทนาในตน ย่อมเห็นตนในเวทนา ย่อมตามเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนมีสัญญา ย่อมเห็นสัญญาในตน ย่อมเห็นตนในสัญญา ย่อมตามเห็นสังขารโดยความเป็นตน ย่อมเห็นตนมีสังขาร ย่อมเห็นสังขารในตน ย่อมเห็นตนในสังขาร ย่อมตามเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน ย่อมตามเห็นตนมีวิญญาณ ย่อมเห็นวิญญาณในตน ย่อมเห็นตนในวิญญาณ เขาย่อมไม่ทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ไม่ทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่ทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ไม่ทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง ไม่ทราบชัดตามความเป็นจริงว่าแม้รูปแม้เวทนาแม้สัญญาแม้สังขารแม้วิญญาณจักไม่มี ภิกขุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของพระอริยะ ได้เห็นสัปปบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของสัปปบุรุษ ย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปโดยความเป็นตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนมีรูป ย่อมไม่พิจารณาเห็นรูปในตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนในรูป ย่อมไม่พิจารณาเห็นเวทนาโดยความเป็นตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนมีเวทนา ย่อมไม่พิจารณาเห็นเวทนาในตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนในเวทนา ย่อมไม่พิจารณาเห็นสัญญาโดยความเป็นตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนมีสัญญา ย่อมไม่พิจารณาเห็นสัญญาในตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนในสัญญา ย่อมไม่พิจารณาเห็นสังขารโดยความเป็นตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนมีสังขาร ย่อมไม่พิจารณาเห็นสังขารในตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนในสังขาร ย่อมไม่พิจารณาเห็นวิญญาณโดยความเป็นตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนมีวิญญาณ ย่อมไม่พิจารณาเห็นวิญญาณในตน ย่อมไม่พิจารณาเห็นตนในวิญญาณ เธอย่อมทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ย่อมทราบชัดซึ่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันปัจจัยปรุงแต่งตามความเป็นจริงว่าอันปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมทราบชัดตามความเป็นจริงว่าแม้รูปแม้เวทนา แม้สัญญาแม้สังขารแม้วิญญาณก็ไม่มี ย่อมทราบชัดตามความเป็นจริงเช่นนั้นเพราะเห็นความเป็นต่างๆแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ภิกขุ เมื่อภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่าถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มีดังนี้ ภิกขุนั้นพึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุน้อมใจไปอยู่อย่างนี้พึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์เสียได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างไรเห็นอยู่อย่างไร อาสวะทั้งหลายจึงจะสิ้นไปโดยลำดับ ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัปปบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัปปบุรุษ ย่อมถึงความสะดุ้งในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ภิกขุ ก็ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วย่อมมีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มีดังนี้ ภิกขุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของพระอริยะ ได้เห็นสัปปบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัปปบุรุษ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของสัปปบุรุษ ย่อมไม่ถึงความสะดุ้งในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ภิกขุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วไม่มีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มีดังนี้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ ผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติการมาการไปการจุติการอุปบัติหรือความเจริญความงอกงามความไพบูลย์แห่งวิญญาณโดยเว้นจากรูปจากเวทนาจากสัญญาจากสังขารดังนี้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุ ถ้าราคะในรูปธาตุในเวทนาธาตุในสัญญาธาตุในสังขารธาตุในวิญญาณธาตุเป็นสิ่งที่ภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้นก็ไม่งอกงาม หลุดพ้นไปเพราะไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะหลุดพ้นไปก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้แล อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปโดยลำดับ